ตึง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  ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบี้จะมาทำคลิป ดูดวงความรักนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของเต็ง 100% นะ ใครที่อยากดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์เนาะก็แอดไลน์มาได้นะคะ ที่ปักหมุดหรือช่อง description จะมีการพิมพ์ถาม การดูแบบอัดคลิปวิดีโอนะคะ หรือว่าจะดูแบบ YouTube นะคะ ก็คือno YouTube กับอัดคลิปวิดีโออันเดียวกันแบบโทรคุยนะคะ ปรึกษาได้นะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ เดี๋ยวว่าบี้ประชาสัมพันธ์ quickly นะคะ quickly ก็เร็วๆสำหรับคลาสที่ เราเปิดให้ราคาพิเศษ ดูไพ่ยิปซีใครอยากดูเป็นนะคะ สร้างอาชีพได้หลักหมื่นหลายหมื่นหลายแสน มันเกิดขึ้นได้จริงๆนะ อยู่บ้านเฉยๆ ชิวๆแต่งตัวแบบสวยๆ แบบนี้นะคะ ก็สามารถสร้างรายได้ได้ และที่สำคัญที่สุดนะ บอกเลยยิ่งคนฝึกเร็วเป็นเร็วเนี่ย คุณจะยิ่งได้เปรียบ เพราะว่าคุณมีประสบการณ์เยอะนะคะ จากใจของมาบี้เลยคือแบบการที่เราจะดูให้เก่งหรือการที่เราจะแบบอะไรอย่างเงี้ย เราต้องใช้ประสบการณ์นะคะ มันไม่ใช่ประสบการณ์ในการดูใน YouTube ด้วยนะ บางคน เก่งใน YouTube แต่ว่า หลังไมค์คือบ่รอดเลยอะไรเงี้ย คือจริงๆมันต้องใช้ประสบการณ์นะคะ ยิ่งฝึกเร็วก็ยิ่งได้เปรียบนะคะ แล้วเป็นอาชีพที่น่าลงทุนมาก เพราะอะไร เพราะว่า อยู่ได้ตลอดชีวิต ยิ่งแก่ยิ่งขลัง ถูกไหม คือคนอาจจะมองว่าเฮ้ยบาร์บี้เป็นอาจารย์แล้วทำไมหน้าเด็กจังอะไรเงี้ยทำไมดูแบบยังเป็นเด็กอยู่เลยอย่างเงี้ย คือบี้เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาเรียนกับบี้อะมองบี้ด้วยความสามารถไม่ได้มองรูปลักษณ์ภายนอก ซึ่งบี้ยินดี นี่คือสิ่งที่แบบเป้าหมายสูงสุดที่บี้อยากจะทำก็คือแบบบี้ไม่อยากให้คนมองบี้ภายนอก ใครจะมองภายนอก คุณตัดสินภายนอกคุณก็ไม่มีแบบบุญสัมพันธ์กับเราอะไรเงี้ย แต่ว่าบี้อยากจะเป็นตัวอย่างให้ทุกคนเห็นว่าแบบเฮ้ยฉันไม่จำเป็นจะต้องแบบดูแต่งตัวหรือทำตัวดูน่าเชื่อถือ ฉันก็เป็นแบบเนี้ย ทุกคนจะได้ดูฉันที่ความสามารถอะไรแบบเนี้ย ยิ่งแก่ยิ่งขลังนะคะ เหมาะมากนะ ส่วนคลาสราคาพิเศษที่บาร์บี้จะให้เนาะ จะมี 2 คลาสที่จะปิดราคาพิเศษแล้วใกล้ๆนี้นะคะ ประมาณกลางเดือนมกราก็คือคลาสที่ 1 21 วันลืมแฟนเก่านะคะ ส่วนคลาสที่ 2 เนี่ยจะเรียนเพื่อนๆจะเรียนกันแล้วเนี่ย คลาสที่ 2 จะเป็นคลาสRomantic Angel นะคะ เป็นไพ่นี้เลยที่บาร์บี้ใช้บ่อยๆ นี่เลยนะคะ ไพ่นางฟ้าของเรา ส่วนต่อมาจะเป็นคลาสที่สอนเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่าเปิดราคา Early Bird ถ้าใครอยากได้ราคาพิเศษต้องจองเลยนะคะถ้าเต็มแล้วปิดรับเลยคอร์สที่ชื่อว่าทำอย่างไรให้เขาตกหลุมรักนะคะคนที่เหมือนแบบว่า how to แบบอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยถ้าเราแบบเราชอบคนคนนึงหรือเราแบบอยากให้คนคนนึงประทับใจเนี่ยเราต้องทำยังไงเนาะใช้หลักจิตวิทยาของการใช้แรปพอนะคะ ช่วยในเรื่องของทำยังไงให้เขาประทับใจในตัวเราอาจจะไม่ได้ใช้แค่เรื่องของแฟนอาจจะเป็นในเรื่องของลูกค้าได้บางคนเป็นเซลล์นะทำงานแบบบาร์บี้อย่างเงี้ยก็ต้องใช้นะเพราะว่าเราคุยเราดีลกับคนที่เป็นลูกค้าตลอดเวลาเราก็ต้องคุยประสานงานสื่อสารกันตลอดเวลาดังนั้นมันก็สำคัญมากๆนะคะแล้วก็อีกคลาสหนึ่งนะคะชื่อคลาสว่าไพ่พระพิฆเนศนะคนที่เป็นสายมูสายพระพิฆเนศไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไว้ใช้เกี่ยวกับเรื่องการงานการประสบความสำเร็จนะคะการเงินนะคะแล้วก็ความรักก็ได้นะเกี่ยวกับใช้ชีวิตประจำวันเลยนะไพ่นี้บาร์บี้ใช้ส่วนตัวนะคะอันนี้บาร์บี้อาจจะไม่ได้ออกหน้ากล้องบ่อยแต่ปีนี้ออกแน่นอนเพราะว่าบี้ไม่มีเวลาทำเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินเท่าไหร่นะคะในหน้ากล้องเนาะแต่หลังไมค์เนี่ยคนถามเรื่องการงานการเงินก็เยอะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความรักนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ ก่อนอื่นคือแบบว่าก่อนที่จะทำคลิปนะคะมันเป็นธรรมเนียมของเรานี่น้ำพริกหนังไก่กรอบของเรานะคะจะมากินยั่ววันนี้ไม่ได้มา นี่ เป็นชิ้นๆเลยนะ มันกินเล่นแบบไหนได้เลย เนี่ยใครสนใจสั่งนะคะ แอดไลน์มาเลยนี่ชิ้นเบ้อเร่อ ของเรากรอบอร่อย มันดื้อมาก ต้องลอง มันยั่วมาก มันยั่วเพศมาก มาเริ่มเลยนะคะ เริ่มล่ะ แป๊บหนึ่งลืมเลยกินจนลืม <laughs> ราศีพิจิกใช่ไหม โคตรอร่อย พิจิกลัคนาพิจิก ความรักเป็นยังไงบ้างคะขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ แล้วก็ไพ่ปลุกเสกนะคะ ขยายเลยจ้ะ ความรักของกลางปี บางคนเพิ่งจบความรักมานะ เพิ่ง เลิกลากับใครสักคนหนึ่งมานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้ว ยังมีความรู้สึกเสียดายนะคะ เหมือนแบบเก็บเขาอยู่ในใจอยู่ แล้วก็คือไอสาเหตุที่จบกันมา มันเป็นเพราะว่าการโดนทำอะไรลับหลัง นะคะ โดนนอกใจ โดนโกหก อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบต้องจำเป็นที่จะต้องแบบ ตัดจบนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เดินหน้าเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันแบบ หลอกลวงนะ มันมีของการหลอกลวงก็คือน่าจะเป็นความรักตัวเลือกแหละ แบบอารมณ์แบบเขาอาจจะถ้าไม่ชัดเจนคือแบบเขาอาจจะมองเราแบบเป็นตัวเลือกของเขาอะไรอย่างเงี้ย แบบจบในเรื่องของแบบว่าการเป็นตัวเลือกเงี้ย หรือถ้าเป็นอีกในนึงก็คือ ถ้าเรามีคอมมิตเมนต์กับเขา แล้วก็ มามี่มองว่ามันอาจจะแบบเขาอาจจะเหมือนแบบทำลับหลังไงไปคุยกับคนอื่นหรือมีคนอื่นอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วเราก็จับได้เนาะ ถามว่าเสียดายไหมเสียดายนะคะ แต่ว่า ไม่ว่าคุณ พิจิกเหมือนแบบช่วงที่ผ่านมาคุณน่าจะเป็นคนที่เด็ดขาดนะ แต่ว่าถ้าสิ่งที่บาร์บี้พูดออกมามันยังไม่ใช่อ่ะ หมายถึงว่า มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นภายในปีนี้แหละนะ บางคนก็ถึงกับจบ แต่บางคนก็ไม่จบ ยังไม่จบที แต่คนโสดอ่ะ ก็คือจะยังเสียดายความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบ มันเป็นเหมือนแบบแฟนเก่าที่มันจบกันไปแล้วอะไรเงี้ย คนโสดมันเป็นเรื่องของอดีตอะไรเงี้ยนะคะ น่าจะเหมือนแบบนิ่งกันแล้วแบบไม่ได้คุยกันแล้วอะไรเงี้ย ประมาณนี้ แล้วก็เหมือนแบบว่าอาจจะมีการขอโอกาสให้กลับมา แต่ว่า บางคนก็ใจอ่อนนะ แต่บางคนก็ตัดสินใจที่แบบเฮ้ยไม่เอาดีกว่า เพราะว่าเหมือนแบบเขานอกใจเราครั้งนึงแล้ว เขาคงจะนอกใจเราอีกอะไรแบบเนี้ย เราก็รู้สึกแบบว่า คงต้องตัดแหละ อะไรประมาณนี้นะคะ ควรที่จะตัดจบดีกว่า ตัดจบไปเลยดีกว่า มันน่าจะดีที่สุด หรือมันน่าจะเป็นทางออกที่ดี ดีกว่าแบบ ยืดเยื้อกันไปอะไรแบบเนี้ย นะคะ นะคะนะ นะคะนะ นะ นะคะนะ นะ มาดูกันต่อนะคะ มาดูต่อว่า ความรักในช่วงมกราถึงมีนาคมนะคะ ขอ3เดือนแรกก่อน มันจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ พิจิก โอ้ my god มกราถึงมีนาความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงคะ มกรามีนาเนี่ยเห็นไหม ถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นบี้ว่ามันน่าจะเหมือนแบบมีการจับได้ว่าทำอะไรลับหลัง นึกถึงเพลงอะไรรู้ป่ะผิดที่ไว้ใจอะ ผิดที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอผิดไป หยอกหยอก ผิดที่ไว้ใจอะ ไปฟังดู ฉันมีเพลงในหัวเยอะมากให้ตายเถอะ นี่ไง นี่ไง คือมีสองอย่าง คือหนึ่งคือเขามีครอบครัวแล้วไม่ยุ่งกับเรามาคบกับเราแล้วเราแบบจับได้ว่าแบบเอ้ามึงไม่ได้โสดแล้วมึงมาหลอกกู <laughs> นะคะสองคือ เขาอะเป็นครอบครัวกับเราแหละแต่ว่าเขาเหมือนแบบเนี่ยเขาไปมีคนอื่นไง มันคือการแทงข้างหลังเนี่ย โดนแทงข้างหลัง เป็นสิ่งที่คุณรับไม่ได้เอาง่ายเหอะ แล้วก็พอมันเกิดเหตุการณ์เนี้ยคือคุณจะกลุ้มใจกับมันมากเพราะว่าจริงๆคุณอาจจะไม่เคยรู้สึกเลยว่าแบบ ว่าคนคนนี้จะทำกับคุณแบบเนี้ยคือคุณไม่เคยคิดเลยนะคะ ไม่เคยคิดเลยว่าแบบเขาจะทำแบบนี้กับเราอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนแบบ ไว้ใจมาโดยตลอด ก็ไม่คิดว่าแบบ จะทำแบบนี้กับเราอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวไปดูช่วงมีนาถึงno it's not มีนาเมษาถึงมิถุนายนนะคะว่าจะเป็นยังไง เมษาถึงมิถุนา บางคนโสดนะบางคนตัดสินใจโสดนะคะ The Tower ช่วงเมษาถึงมิถุนายนนี่แหละคืออาจจะมีเป็นจุดแตกหักที่ตัดสินใจว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย รู้ไหมว่า moment บี้จะบอกให้อย่างหนึ่งนะ moment ที่คุณเริ่มรักตัวเองคืออะไรบ้างคุณยอมไม่ได้คุณยอมให้คนคนหนึ่งมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีคุณไม่ได้คุณยอมให้คนคนหนึ่งหักหลังคุณไม่ได้อันนั้นคือ moment ที่บ่งบอกว่าคุณรักตัวเองมากๆซึ่งว่าพี่รู้สึกว่าคุณน่าจะเหมือนแบบมีสติขึ้นมาแล้วสุดท้ายคือแบบฉันยอมไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะมีการบางคนเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์แล้วก็จบไปนะคะ แต่บางคนก็อาจจะตัดสินใจที่จะรักษาครอบครัวของตัวเองเอาไว้อยู่นะคะก็อาจจะแบบถ้าเขา ตัดสินใจที่จะกลับตัวกลับใจคุณก็อาจจะให้อภัยเขาเพื่อที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกันก็มีนะ เดี๋ยวเรามาดู ไพ่ตัวตนของเขาละกันคนคนนั้นเนี่ยเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไงกับเรา คือ ต้องดูบริบทก่อนนะคะว่าเขาเป็นสถานะอะไรกับคุณ ถ้าเขาเป็นสถานะที่เขามีครอบครัวหรือมีเจ้าของอยู่แล้วเนี่ย มามี่มองว่า เขาอาจจะแบบเหมือนตั้งใจมาหลอกเราตั้งแต่แรกแล้วอะต่อให้ คือคนเราอะ อย่างที่บอกเนอะว่าเขาเป็นโจรก็คือโจรก็คือการแบบมาหลอกเราตั้งแต่แรกอะคือ เขาจงใจที่จะมาหลอกเราตั้งแต่แรก ดังนั้นเนี่ย บางครั้งคุณก็ต้องมีสติว่าแบบเฮ้ยเขาจะต้องพูดคำหวานกับเราถูกไหม เขาจะต้องแบบ เหมือนไม่ได้พูดความจริงกับเราตรงๆอะว่าแบบจริงๆแล้วเขามาเพื่อจุดประสงค์อะไร คือคุณเคยเห็นว่าโจรที่แบบว่าเดินมาแล้วแบบบอกกับคุณตรงๆไหมอะว่าแบบเฮ้ยเธอเราขอไปปล้นบ้านเธอนะอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่มีเว้ย เข้าใจปะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมี่บอกเลยว่า เขาก็จะเข้ามาหาคุณแล้วเขาก็แบบอาจจะ โกหกคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาเหมือนแบบถ้าคุณเป็นสถานะที่มาทีหลังเนี่ยมี่มองว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบจริงจังกับคุณตั้งแต่แรกนะ คุณก็ต้องระวังไว้ด้วย อาจจะเป็นคนเก่าเนี่ยแหละ กลับเข้ามาแล้วแบบว่าอาจจะกลับมาขอโอกาส แต่ว่า แต่ก็พ่วงคนอื่นมาด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าคุณเป็นแฟนของเขาที่แบบว่าเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะคะ ไม่ได้เป็นคนที่เป็นมือที่สามหรืออย่างใดอย่างเงี้ย มามี่มองว่า มันก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้มันจะ กลับเข้ามานะคะ เป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นครอบเป็นครัวกันเหมือนเดิม เพราะว่ามันมีในเรื่องของความผูกพันกันมากๆอยู่นะคะ เพียงแต่ว่า ก็ต้องบอกอย่างนึงเลยว่าแบบ มันก็อาจจะมีโอกาส ที่ ถึงกลับมาก็จริง แต่ว่า มันก็อาจจะมีโอกาสที่มันจะเกิดเหตุการณ์เดิมขึ้นนะ ก็คือเหมือนแบบซ้ำรอยเดิมขึ้นเหมือนกันนะคะ อันนี้คือก็ต้องระวังด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Romance Angel นะคะ นางฟ้าอยากจะแนะนำอะไร This could be the one worth waiting for very soon. Love yourself first. Let your friends help. อาจจะเป็นแบบเขาอาจจะกลับมาในรูปแบบ คือเหมือนแบบบาร์บี้รู้สึกว่าถ้าคนคนนี้ไม่ใช่แฟนของคุณตั้งแต่แรกใช่ปะเขาอาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณที่กลับมาในเชิงแบบเข้าทางเพื่อนของเพื่อนคุณอะแล้วแบบว่าเหมือนพยายามขอความช่วยเหลือ วิธีการที่จะกลับมาหาคนคนหนึ่งได้ เหมือนแบบตีเนียนในการกลับเข้ามาหาคนคนหนึ่งอะ คือวิธีการแข่งการ ขอความช่วยเหลืออะไรแบบเนี้ยนะคะ This could be the one คนคนนี้อาจจะใช่ เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ ถ้าคุณกำลังรอการกลับมาของคนเก่าอยู่นะคะสำหรับชาวราศีพิจิก มีโอกาสมากนะ แต่บี้ก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะให้ความหวังอะไรหรอก เพราะว่ามันคือการอ่านโดยรวมเนอะแต่ว่ามีเกณฑ์สูงมากคนที่คุณ นึกถึง คนที่คุณฝันถึง คนที่คุณถวิลหา มีเกณฑ์ที่จะกลับมา แต่ถามว่าเขากลับมาแล้วเนี่ย เขาจะโสดไหม บาร์บี้ไม่ confirm จริงๆนะ เพราะว่ามันอย่างที่บอกไงว่ามันมีโอกาสสูงมากเลยว่าเขาก็ไม่ได้โสด แล้วเขาก็จะกลับมาหาคุณอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นมาว่า love yourself first ก็คือรักตัวเองก่อน หมายถึงว่าคุณต้องเป็นคนที่รักตัวเองมากพอนะ บางเคสเขาอาจจะยังไม่ได้กลับมา แต่ว่าไพ่ขึ้นมาว่าคุณต้องรักตัวเองอะหมายถึงว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไร คือบางคนอาจจะเจออย่างที่พี่บอกไปตั้งแต่แรกว่า มีการนอกใจการทำอะไรลับหลังอย่างเงี้ย คือไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดี เพราะด้วยการที่คุณรักตัวเองนะคะ ถ้าคุณรักตัวเองคุณจะผ่านเหตุการณ์ทุกอย่างไปได้ด้วยดีอะไรแบบเนี้ยนะคะ Love yourself first หรือว่า ถ้าไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็แล้ว แต่ถ้าคุณรักตัวเองอะ่ะ มันจะ คือหรือเขาอาจจะกลับมาหาคุณในช่วงเวลาที่คุณแบบรักตัวเองแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เท่าที่บีดูนะ Worth waiting for ถ้าคุณกำลังรออยู่มันก็อาจจะคุ้มค่ากับการรอก็ได้ แต่ว่าบาร์บี้ก็ไม่ confirm นะคะว่าจะเป็นคนที่คุณถามถึงไหม หรือว่า มันกลับมาแล้วมันจะดีไหมอ่ะมันก็ต้องมาดูกันอีกทีอะไรเงี้ยอาจจะมาดูหลังไมค์อีกทีว่าแบบคือกลับมาคือกลับมาแล้ววน loop เดิมหรือกลับมาแล้วเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรแบบเนี้ย ถ้ากลับมาแบบอ่านหนังสือเล่มเดิมสุดท้ายมันก็จบแบบเดิมอะนะคะ ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวไปดูลัคนาราศีกันบ้างนะคะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ ราศีสิงห์ไม่ใช่สิงห์เมษค่ะ ราศีพฤษภ ราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ราศีสิงห์ เมษ พิจิก พฤษภ ราศีสิงห์ Don't be serious นะคะ ไม่ต้องจริงจังกับมันมาก เดี๋ยวมาดูข้อความนะคะ ไพ่ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับเราคืออะไร ห่างกันแค่กายแต่ใจอยู่ใกล้เธอ ทรมานจากความเหินห่างและเย็นชา น่าจะไม่ได้คุยกันแล้วปะแบบมีความแบบห่างห่างกันปะอันนี้ก็ห่างกันแค่กายแต่ใจอยู่ใกล้เธอ อันนี้ก็แบบห่างความทรมานจากความเหินห่างและเย็นชา คุยกับฉันบอกฉันในสิ่ง บอกคุยกับฉันบอกกับฉันในสิ่งที่เธอต้องการ แล้วก็ฉันคิดถึงอ้อมกอดอันอบอุ่นของเธอนะคะ เหมือนอารมณ์แบบ ไม่ได้คุยกันแล้วห่างกันแล้วปะแล้วก็จะมีการแบบกลับมา reunion กันก็ได้นะคะในอนาคตก็ถึงบอกแล้วไงว่ามันน่าจะเป็นคนเก่าๆนะคะที่บาร์บี้รู้สึกได้ หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นแฟนเราเนี่ยแหละ อาจจะมีการ ทะเลาะกันที่มันเกิดการแตกหักอะการแบบความไม่ไว้วางใจอะไรกันเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบห่างกันไปเฟดกันไปแล้วสุดท้ายเหมือนแบบต่างฝ่ายต่างก็โหยหา ซึ่งกันและกันก็อาจจะแบบมีการ โอเคกันตกลงให้อภัยแล้วก็กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ มันก็เป็นได้หลายอย่างเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บาร์บี้ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ย อยากดูส่วนตัวอยากปรึกษาคอร์สไหน อย่าลืมมาลงคอร์สอย่าลงมาลงคลาสนะสำหรับคลาสอกหัก 21 วัน เอ้ยคนที่ลืมอยากลืมแฟนเก่าอ่ะ รีบๆมาลงนะ เดี๋ยวจะปิดรับราคาพิเศษแล้ว คนที่เข้ามาดูย้อนหลังก็ลงได้นะคะ ราคาดีอยู่นะคะ แล้วก็ใครที่แบบทันคลาสใหม่ๆอ่ะก็รีบรีบรีบมาลงเลยคือแบบเวลาที่พี่ประกาศ ราคา Early Bird อย่ามองข้ามนะคะ รีบๆมาลงนะ แล้วไว้เจอกันใครอยากดูส่วนตัวอยากซื้อของหรืออยาก take คอร์สไหน add ไลน์มานะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บ